ดีกว่า
Oh.
ตรงนี้อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง ต้องดูกัน ทางนี้สักอันหนึ่งนะ โอเคนะ มีคนมาแล้ว ไม่เนียนว่ะไม่เนียนว่ะผมเอาตั้งด้านข้างดีกว่า โอเคนะเออตั้งข้างอย่างนี้ดีกว่า มันไม่ค่อยเนียนนะเมื่อกี้ ผมเพิ่งผิวปากไป ผมเพิ่งผิวปากไป ผมผิวปากมันมาแล้วไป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 แล้วยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ในสองหนึ่งศูนย์ เพื่อนตายไปแล้วหนึ่งคน เพิ่งตายคนแรกถือว่าทีมเก่งมาก